เจน เจนฟื้นสิเจนขอร้องละเจน อย่าเป็นอะไรนะ
ติม เจนคงกลับไปกับติมไม่ได้แล้ว
ไม่ทำไมล่ะ
ขอโทษที่ดึงติมมาเจอเรื่องพวกนี้ ทั้งหมด มันเป็นความผิดของเจนเอง
ไม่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 เจนอย่าทิ้งผมกลับไปด้วยกันนะ
คงสายไปแล้วติมดูแลตัวเองดีๆ เจน รัก ติมนะ
ไม่เจนเจนขอร้องนะเจนไม่นะเจนอย่าทิ้งผมไปเจนเจน ขอร้องนะเจน โหเอ้ย นี่ตายอีกวะ
มึงจะหนีกูไปไหน
ทางนี้โยม รีบกลับไปสู่โลกของโยมเถอะ ที่นี่เราจัดการเอง
เจน ฮัลโหล
เฮ้ยติมดิวนะเว้ย ไอ้ห่ากว่าจะยอมรับสาย หายไปนานเลย คนเขาเป็นห่วงกันหมด
เออ มึงโทรมาก็ดีละ
เออดิ กูพยายามติดต่อมึงแทบแย่อะก็ยังดีนะเว้ยที่รับโทรศัพท์ แล้วมึงได้ข่าวเจนบ้างหรือเปล่าวะ งั้นเดี๋ยวไปหานะ
อืม ดี ก็มาดิ กูก็อยากเจอมึง เหมือนกัน
สุริยคราพระสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณที่อยู่มาแต่การก่อนทั้งสองเข้ามา
เป็นดังปัญหาในสยา
ที่โชคชะตาไม่ยอมรับ
เมื่อความต้องการมันเกินกว่า
พี่น้องจึงฆ่าสังหาร
ธิดา ราตรี
แสนเวทนา กักขังจองจำวิญญาณโศกา สะสมระอาจงรับอาญาเกิดมรณา เพียงซ่อนอดีตชีวิตทั้งหมด ตอนเป็นมนุษย์เพียงฟังความผิดปกปิดทุกสิ่งสั่งสมเอาไว้ก่อกรรมทำเวรเอาไว้มากมายเมื่อต้องตายจงกลายเป็นพูดผี ชั่วนิรันดร์
ชาดาร่วงหล่นจิตใจมืดมนตัวตนมาลาย แค้นดังสุมไฟ จะตายตามติดไม่คิดร้างลา
แสนเวทนากักขังจองจำวิญญาณโศกา สะสมระอา จงรับอาญาเกิดมรณา เพียงซ่อนอดีตชีวิตทั้งหมดตอนเป็นมนุษย์เพียงฝังความผิดปกปิดทุกสิ่ง สั่งสมเอาไว้ก่อกรรมทำเวรเอาไว้มากมายเมื่อต้องตายจงกลายเป็นพูดผีชั่วนิรันดร์
โยมรู้จักสิ่งที่เรียกว่านิวรณ์ไหม เมื่อติดอยู่ในนิวรณ์แล้วก็ไม่อาจไปสู่สุคติ หากแต่นิวรณ์คือสิ่งที่เหนี่ยวรั้งเราไว้ไม่ให้ก้าวสู่ภพภูมิถัดไป จิตจะล่องลอยวนเวียนอย่างที่เรียกกันว่าผี โลกที่โยมอยู่ตอนนี้ก็คือนิวรณ์นั่นเอง จิตที่ห่วงใย จิตที่ผูกพันกับโลก นั่นแหละคือนิวรณ์ สัตว์โลกต้องเป็นไปตามกรรมนะโยม